ละครสั้น FC เรื่อง ฉันอยู่หอ เพราะแม่ฉันไม่มีเวลามาเลี้ยง ตอนเดียวจบจะเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ อ้าว ฟ้าใส เธอยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เหรอ ฉันจะเข้าม.ปลายแล้วย่ะ หยอกหยอกฉันเรียนจบตั้งนานแล้วฉันอยากใส่ชุดนักเรียนเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอนี่ เฮ้ย อ้าวลูก พ่อไปไหนอะแม่ พ่อไปทำงานน่ะ แม่ก็ต้องไปทำงานเพราะพ่อเป็นหมอ แม่ก็ต้องเป็นพยาบาลใช่ไหม ถูกแล้วแม่ไม่มีเวลามาเลี้ยงหนู ถ้างั้นหนู อ่ะ ตอนนี้เป็นวัน ตอนนี้ยังเป็นแบบเช้าเช้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปกินข้าวนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปส่งหอ โอเคค่ะ แล้วเธอล่ะ ไปไหม ไม่อ่ะ ฉันขอนะบ้านหลังเนี้ย โอเค <laughs> เพราะไม่มีใครอยู่แหละ ไป ขึ้นรถนะจ๊ะ พ่อต้องรีบออกไปทำงานเพราะว่าพ่อเป็นหมอแม่เป็นพยาบาล แม่ออกงานประมาณเที่ยงอะหรือไม่ก็บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ เดี๋ยวแม่ไปทำแม่พาไปร้านอาหาร นี่ใกล้มากถึงแล้วเนี่ย จอดรถจอดรถ ถึงแล้วมาลงมา เด็กๆ ลงมากันได้แล้ว เอาติดอยู่ในรถกันเหรอเนี่ย ไม่ออกมาล่ะ พวกผมติดอยู่ในรถ อือหือ ออกมาได้แล้ว ร้อนปะนั่น แม่ปิดแอร์แล้ว ร้อนไหมเนี่ย โมเดลออกมา โมเดลออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมา รถแม่บุ๋มแล้วเนี่ย ออกมา มาแล้วจ้า เฮ้ย เมื่อไหร่จะลงมา ก็ลงมาอีกแล้วนะ ไป นี่เป็นร้านซีฟู้ด เป็นไง แม่จองร้านเองแหละ แบบคนเยอะอยู่นะ มีเชฟหล่อๆด้วย ดูสิไป เข้าร้านกันเลย ก่อนที่แม่จะไปทำงานก่อนนะ ยินดีต้อนรับค่ะ จองไว้แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คุณนานาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ไปตั้งโต๊ะ5เลยค่ะ ชั้นบนนะคะ โอเคค่ะ รบกวนจะกินอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปดูเมนูข้างบนละกันนะ ไป ขึ้นมากันนะจ๊ะเด็กๆ รีบเร็วเดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานแล้วเนี่ย ไป โต๊ะ5นี่ไงโต๊ะ5นั่งเลยนั่งเลย โมเดลไม่นั่งหรอลูกฮะ ไป โอเค เด็กๆเราอยู่นี่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่มา ค่ะแม่ ครับแม่ โอเค ดูทะเลไปแบบสวยงามมาก ร้านนี้คือแบบดี รบกวนกินอะไรดีคะ เอาอะไรดีอะ ขอเป็นทั้งหมดนี่ขอเหมาหมดเลยได้ไหมคะ ตามสบายค่ะ โอเคค่ะ รอแป๊บนะคะเชฟกำลังทำอยู่ โอเคค่ะ แม่สั่งเรียบร้อย แม่ขออนุญาตดูวิว แบบสวยไม่ไหวอ่ะ อยากนั่งตรงนี้ อยากนั่งข้างล่าง มันโคตรสวยเลยอะแก ทะเล ดูสิ โอเค รอเชฟทำไปเรื่อยๆนะ ลาลาลา13 นาทีต่อมา ว้าว น่ากินมากๆเลยนะลูกนะ ใช่ครับแม่ ใช่ค่ะแม่ โอเคเด็กๆกินอะไร แล้วแต่หนูจ้า อร่อยมากๆเลยลูก ลูกไม่กินเหรอ ได้นะ ถ้าลูกไม่กินอ่ะ แหม อย่าว่าหนูไม่กินสิคะหนูก็กิน 1 ชั่วโมงผ่านไป อิ่มแล้วเฮ้ย ไป อิ่มมากๆเลยเนี่ย ไม่ไหว ยังอิ่มเลย แม่จ่ายเงินให้หน่อยนะครับ จ้า จ่ายเงินค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมด 428 บาทค่ะ <gasps> แพงจังเลย โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ คิดว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย แพงก็แพง แต่วิวสวยอยู่ ไป ร้านอาหารนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยมากเลย ไป เดี๋ยวแม่จะพาไปส่งหอที่หนูอยู่นะ ไป ไปจ้าไป เดี๋ยวแม่ไปส่งที่หอนะ เดี๋ยวแม่จะไปทำงานละ เดี๋ยวแม่มารับวันศุกร์หน้านะ ค่ะ อยู่กับพี่ไป ก่อนเด้อ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ย แม่ขับรถภาษาอะไรของแม่เนี่ย เป็นภาษาของแม่เนี่ย โอ้โห รถบูบี้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็ไปซื้อใหม่ที่โชว์รูม โอ้แม่อะ หนูเหนื่อยมากนะ ทำไมเหนื่อยล่ะ ถึงแล้วเนี่ย ไป จอดรถก่อน รถบูบี้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ หนูรีบลงมาจากรถแล้วข้ามถนนไปตรงนู้นนะ แล้วจะเจอกับหอพักของหนู โอเคครับแม่ โอเคค่ะแม่ บายจ้ะลูก แม่ไปก่อนนะ ค่ะแม่ บ๊ายบายจ้า ลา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  ไปแล้ว แม่ไปแล้วอ่ะพี่ เราข้ามถนนกันเถอะ กลัวรถชะมัด รถเพิ่งผ่านไป ไม่เป็นไรปะ จับมือเดิน เดี๋ยว เผื่อรถมา จะได้ตายคู่ อุ้ย ไม่ใช่ ไป แม่บอกว่าเข้าโรงเรียนไปแล้วก็ไปหลังโรงเรียน แค่นี้จะเจอหอ โอเค โอเค ไปไปไป หอพักของเรา อันนี้ไม่ได้ตอนเดียวจบนะคะทุกคน ต่อ EP หน้านะ บ๊ายบายจ้า จุ๊มว่า รอติดตามตอนต่อไปนะครับ